เอี้ยงครับ เอี้ยงหาแม่เร็วมาลูกมา แม่หาแม่ครับ <laughs> ไปหากินหญ้าลูกไปแม่อยู่แถวนี้แหละ เออแม่ไปไหนแล้วลูกอยู่นี่แหละไม่ต้องตามหาแม่เลยไหนล่ะไปไหนล่ะ มาหาแม่ครับหาแม่ครับ <laughs> อ่ะจับมือแม่เลยแม่ครับไหนจับมือแม่ยังอ่ะไปไหนล่ะ ไปไหนลูกไปไหนหนูไปไหน แม่อยู่นี่แหละลูกไปไหน หืมไปไหนครับ ไปไงเล่นน้ำเหรอลูกไปเล่นน้ำเลย ไปเล่นน้ำเลยครับ โอ้โหสนุกใหญ่เลย นกเอี้ยงในแอ่งน้ำ <laughs> ชื่นใจไหมครับ เสร็จแล้ว หืมหนูอาบเสร็จแล้วเหรอ หืม อ่าเดินตามมาแม่มา แม่ไปไหนไปไหนเลยอยู่ตรงนี้แล้วครับ ใส่ขนเลยลูกใส่ขนเลย ใส่ขนเลยครับ ไปไหนลูกไปไหน หืมแม่บอกให้หนูใส่ขนไง เอียงครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะลง ภาพ เจ้าเอี้ยงให้ดูอีกนะคะ